FBR 13หนูรัตน์ ศุภัคชญาเขาคูเวียงมิสแกรนด์หนองโด
นี่ล่ะ นี่ล่ะ เสียงกรี๊ดถล่มทลายมาก น่าจับตามองทีเดียวค่ะ คุณแชมป์คะ
ชาวคูเวียง จังหวัดสระบุรี จะเป็นเมืองหลวงของอาณาจักรที่เมืองเชียงใหม่ ซึ่งเป็นเมืองสำคัญเมืองหนึ่งของอาณาจักรล้านนา ซึ่งถูกกลั่นลงมาอยู่ในเขตในพื้นที่จังหวัดสระบุรีบริเวณแถบแม่น้ำป่าสักทางตอนใต้ FBR 14 IU
3 ศุภัคชญา ชาวคูเวียง มิสแกรนด์หนองโด
และแขกผู้มีเกียรติทุกท่านครับ นี่คือ 13 คนสุดท้าย มิสแกรนด์สระบุรี 2025 ครับ และขอเสียงปรบมือให้กับน้องๆที่เหลือทั้ง 12 คนด้วยนะครับ ขอบคุณน้องๆทุกคนครับที่มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งในความยิ่งใหญ่ในปีนี้กับมิสแกรนด์สระบุรี 2025 และแน่นอนครับว่าในช่วงหน้าเดี๋ยวเรามาสนุกกันต่อครับ กับทั้ง 13 คนในรอบต่อไปกับรอบของชุดว่ายน้ำช่วงนี้พักสักครู่เดียว
ขอ ทุกคนอาจจะงงนะคะว่านี่คือซีนอะไร นี่คือผู้เข้าประกวดหมายเลข
26 ค่ะ SBR
26 เนียบสุภวัชชาวิภาคนะคะ
จริงๆ คือน้องสะใภ้ของฟินเองค่ะ ที่ส่งเข้าไปในกองเพื่อดูว่าใครนิสัยเป็นยังไง
ขอโทษนะคะทุกคนเลยแต่ทุกคน nice มากๆน่ารักทุกคนเลยค่ะ
แล้ววันนี้ น้องเนียบก็บอกว่า น้องเนียบน่ะอยากจะเลือกคนที่ได้เป็น Miss Congeniality หรือนางงามมิตรภาพ ก็คือ
น้องหนูรัตค่ะแม่
ให้ฟินอยากให้เนียบพูดอะไรในกองหน่อยได้ไหมคะว่าน้องหนูรัตเป็นยังไงบ้าง หนูอยากมีมงกุฎ น้องหนูรัตน์นะคะ ติดต่อฟินเพื่ออยากจะมาลงมิสแกรนด์สระบุรีมา 3 ปีเต็มแล้วค่ะ วันนี้ได้มาลง ได้มาเป็นตัวแทนของผู้มีความไม่สมบูรณ์ เพื่อจะทำให้เห็นว่าเขาคือคนที่ ทำตามฝันของตัวเอง อย่าบูลลี่เลยค่ะ ไม่มีใครอยากเกิดมาไม่สมบูรณ์หรอกค่ะ ที่สุดแล้วเนี่ยเขาคือคนที่แสดงความกล้าหาญและไม่กลัวกับคำพูดใครเลย ฟินขอให้หนูรัตน์นะคะ เป็นตัวอย่างของคนที่มีฝัน แล้วไม่กลัวไม่สนใจขีดจำกัดของตัวเอง และก้าวไปคว้าสิ่งที่ตัวเองฝันให้ได้ ฟินขอมอบมงนี้ เป็นมง Miss Congeniality ให้กับหนูรัตน์ค่ะ
และใช่ครับ นี่คือการมอบตำแหน่งครับกับนางงามมิตรภาพหรือ Miss Congeniality ให้กับหนูรัตน์ ศุภัคชญา ชาวคูเวียงครับ แสดงความยินดีกับหนูรัตน์ด้วยนะครับ และนี่ครับถือได้ว่าเป็นโมเมนต์แห่งความประทับใจนะครับ และเป็นความภาคภูมิใจของเธอคนนี้ครับกับน้องหนูรัตน์ครับ
จะบอกว่าที่ผ่านมานะคะ หนูรัตเป็นคนปกติคนหนึ่งไม่มีข้อบกพร่องใดๆเลยค่ะทำงานเหมือนเพื่อน แข่งแคมเปญเหมือนเพื่อน ตื่นเช้าพร้อมเพื่อน ส่งงานพร้อมเพื่อน เผลอๆส่งเร็วกว่าเพื่อนด้วยค่ะ ต้องบอกว่าหนูรัตทำงานได้ดีมาก เข้ากับทุกคนได้ดี ในวันที่เราเครียดมากๆ หนูรัตให้กำลังใจคนอื่นค่ะ เป็นอะไรที่แบบหนูรู้สึกว่าแบบโหไนท์มากเลยในวันที่เราเครียดอะไรอย่างเงี้ย หนูไม่เคยเดินมาก่อน หนูรัตบอกว่าไม่เป็นไรนะ สู้ๆนะ หนูแบบโอ๊ย หนูรัตทำได้ หนูก็ทำได้ค่ะ ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับหนูรัตครับมีอะไรอยากจะพูดความรู้สึกครับ
วันนี้น้องหนูรัตต้องขอบคุณแม่มอร์ฟีนมากๆเลยที่ให้ได้มงกุฎวันนี้ค่ะตื่นเต้นมากเลยค่ะได้ มิสแกรนด์สระบุรีในวันนี้ครั้งแรกในชีวิต
ขอบคุณน้องหนูรัตด้วยนะครับ
วันนี้น้องหนูรัตดีใจมากเลยค่ะแน่นอนแม่มอร์ฟีนใจดีมากที่ให้มงกุฎวันนี้กับสายสุดท้ายได้ค่ะดีมากเลยค่ะหนูฝันอยากจะมีมงกุฎค่ะเป็นนามจุลภาพค่ะ ก็น้องหนูรัตก็อยู่ในกองก็สนุกมากค่ะกิจกรรมหนูก็ต้องทำงานทุกวันต้องส่งสปอนเซอร์ทุกวันต้องส่งงานให้ครบค่ะวันนี้ก็ส่งงานครบเรียบร้อยหมดแล้วค่ะไม่เสียใจค่ะ
ใจไหม
ก็ว่าคนที่อยากเขารับแค่ตัวสูงค่ะเราไปไม่ถึงประธานค่ะเราไปไม่ถึงค่ะรองค่ะที่เข้ารอบ13คนขั้นแล้ว
ตื่น อืม
ก็ตื่นเต้น
เออ
แต่ว่า ขอแสดงความยินดีกับเพื่อนเขาด้วยนะที่เข้ารอบ
แต่ว่า เห็น
ไม่ได้ร้องค่ะไม่ได้ร้องค่ะก็รู้สึกแล้วก็ดีใจมากแล้วค่ะ
ไม่ได้ร้อง ไม่
ไม่เสียใจค่ะ
เออ
เนี่ยตอนนี้เราร้องไห้ไหม
ก็หนูทำเต็มที่แล้ว
ได้ร้องไห้ไหม
อันนี้ร้องไห้หรือเปล่า
ไม่ได้ร้อง
ลุ้นไหมว่าจะมีชื่อเราเข้ารอบอ่ะตอนแรก
รู้ติดรู้แต่ที่ไม่ได้เข้ารอบก็ไม่เป็นไรค่ะ
หนูรัตอยากจะบอกอะไรกับคนที่เขา ว่าพี่ฟีนว่าเอาเรามาสร้างคอนเทนต์
เรียกแม่โมปีแล้วค่ะ วันนี้น้องหนูรัตต้องขอบคุณแม่โมปีมากๆเลยนะคะที่ให้มงกุฎน้องหนูรัตวันนี้น้องหนูรัตก็อยากได้มงกุฎกับสายสะพายค่ะ ทุกคนนะคะเลิกบูลลี่ของคนอื่นแล้วคุณจะดูไม่ดีมันไม่เหมาะสมนะอย่าไปว่าเขาเลยเดี๋ยวเขาจะเสียใจนะคะ รู้ติดเราไม่ได้มาขายตลกเรามาขายสวยแล้วค่ะ วันนี้น้องหนูรัตก็ดีใจวันนี้ได้ครบทุกอย่างแล้วค่ะ
เราคิดว่า
เอาไปจะเอามุงไปให้พ่อกับแม่ว่าพ่อแม่จะดีใจไหนค่ะรอดูเลยนะคะ
เวทีนี้ถือว่าเราสวยที่สุดไหม
สวยที่สุดค่ะแต่หนูเดิน ที่จุฬาตีเดิมแบบจับสวย
เออ
ลุกไว้นะคนก็อาจจะชอบเยอะ
มันหายเหนื่อยไหมที่ได้มงได้สายหายเหนื่อยเลยไหม
ไม่ค่ะต้องสู้ค่ะเดินตามตามค่ะ ก็หนูก็อยากประกวดของมิสแกรนด์สระบุรีอยากไปประกวดทั้งในชีวิตวันนี้ได้ความฝันจริงแล้วค่ะ
อยากแล้วจะประกวดอีกหรือเปล่า
ฮะ
จะประกวดอีกไหม
ไปจังหวัดอื่นๆไหม
ก็รอติดตามต่อไปค่ะ
เฮ้ย
ทุกคนน่ะทุกคนมีความฝันมันไม่เหมือนกันทุกคนต้องมีโอกาสที่จะลงมือทำก่อนจะไม่มีโอกาสต้องรีบลงนะคะ ใช่ FBR 1ตราหนูรัตน์สุพัทยาเขากูเวียมิสแกรนด์น้องดอน มิสแกรนด์น้องดอน